พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า สรุปรวบยอดหนังสือ1และ2โครนิกา เอสรา นาเฮมยา และเอสเทระ สัปดาห์ที่ 12 พระเจ้าผู้ทรงซ่อนพระองค์เอง พระเจ้าผู้ซ่อนเร้น วันพฤหัสบดี เลขโรมัน 3 ความหมายสำคัญของคำอุปมาในลูกาบทที่ 18 ข้อ 1 ถึงข้อ 8 ล้ำลึกมาก และเราต้องรู้จักพระเจ้าที่ได้ถูกเปิดเผยไว้ในฐานะพระเจ้าผู้ซ่อนเร้น อาราบิก 1 หญิงม่ายในข้อ 3 เป็นเครื่องหมายเล็งถึงผู้เชื่อ ในแง่หนึ่งผู้เชื่อในพระคริสต์ก็คือหญิงม่ายในยุคปัจจุบันนี้ เพราะถ้าดูตามภายนอกแล้ว สามีของเธอซึ่งก็คือพระคริสต์ไม่ได้อยู่กับเธอแล้ว อาราบิก 2 ผู้เชื่อในพระคริสต์อย่างเราก็เหมือนกับหญิงม่ายในคำอุปมานี้ เรามีศัตรูอยู่ผู้หนึ่ง ซึ่งก็คือมารซาตานที่เราต้องการให้พระเจ้าทรงแก้แค้น วงเล็บ 1 คำอุปมานี้บ่งชี้ถึงการทนทุกข์ที่เราได้รับจากศัตรูของเราในช่วงที่องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่อยู่ด้วยทางภายนอก วงเล็บ 2 ในช่วงที่พระองค์ไม่อยู่ด้วยทางภายนอกนั้น เราเป็นหญิงม่ายที่ถูกศัตรูรบกวนอยู่ตลอดเวลา สัปดาห์ที่ 12 วันพฤหัสบดี การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า ลูกาบทที่ 18 ข้อ 1 ถึงข้อ 3 พระองค์ตรัสคำอุปมาข้อ 1 ให้เขาฟัง เพื่อสอนว่าคนทั้งหลายควรอธิษฐานอยู่เสมอ ไม่อ่อนระอาใจ โดยตรัสว่า ในเมืองแห่งหนึ่งมีผู้พิพากษาคนหนึ่งที่ไม่ได้เกรงกลัวพระเจ้า และมิได้เห็นแก่หน้ามนุษย์ ในเมืองนั้นมีหญิงม่ายคนหนึ่ง มาหาผู้พิพากษาคนนั้นเสมอ และพูดว่า โปรดแก้แค้นศัตรูคนหนึ่งให้ข้าพเจ้าเถิด หญิงม่ายในลูกาบทที่ 18 ข้อ 3 เป็นเครื่องหมายเล็งถึงผู้เชื่อ ในแง่หนึ่งผู้เชื่อในพระคริสต์ก็คือหญิงม่ายในยุคนี้ เพราะสามีของเธอซึ่งก็คือพระคริสต์นั้นไม่ได้อยู่กับพวกเธอ หญิงม่ายขอให้ผู้พิพากษาแก้แค้นให้เธอ เพราะเธอมีศัตรูผู้หนึ่ง คำว่าแก้แค้นในภาษากรีกยังสามารถแปลเป็นขอโปรดให้ความยุติธรรม ในอุปมานี้องค์พระผู้เป็นเจ้าบ่งชี้ว่าผู้เชื่อในพระคริสต์มีศัตรูผู้หนึ่ง ศัตรูนี้คือมารซาตานที่เราต้องการให้พระเจ้าทรงแก้แค้น เราควรจะต้องอธิษฐานอย่างมั่นคงแน่วแน่เพื่อการแก้แค้นนี้และไม่อ่อนระอาใจ เลือกอ่านข่าวสาร ผู้พิพากษาไม่ได้ทำการแก้แค้นศัตรูให้หญิงม่ายเป็นเวลานาน แล้วเขาก็นึกในใจว่า แม้ว่าเราไม่ได้ยำเกรงพระเจ้า และไม่ได้เห็นแก่หน้ามนุษย์ แต่เพราะหญิงม่ายคนนี้มารบกวนเราอยู่เสมอ เราจะแก้แค้นให้เธอ เพื่อไม่ให้เธอมารบกวนเราให้เหนื่อยอ่อนเรื่อยไป จากนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าก็กล่าวต่อไปว่า จงฟังคำที่ผู้พิพากษาอธรรมนี้ได้พูด แม้พระองค์จะทรงอดกลั้นพระทัยต่อเขาไว้ช้านาน แต่เพราะเขาร่ำร้องต่อพระองค์ทั้งกลางวันกลางคืน พระองค์จะไม่ทรงแก้แค้นให้คนที่พระองค์ทรงเลือกไว้หรือ เราบอกท่านทั้งหลายว่า พระองค์จะทรงแก้แค้นให้เขาโดยเร็ว ไม่เช่นนั้นแล้ว เมื่อบุตรมนุษย์มา พระองค์จะพบความเชื่อบนแผ่นดินโลกหรือ ถ้อยคำขององค์พระผู้เป็นเจ้าในข้อ 8 บ่งชี้ว่าพระเจ้าจะทรงแก้แค้นศัตรูของเราในขณะที่องค์พระผู้ช่วยเสด็จกลับมา คนในชั่วอายุที่ชั่วร้ายในทุกวันนี้สามารถทำให้เราเบี่ยงเบนไปจากการรับสุขที่มีต่อพระคริสต์ คนในชั่วอายุนี้พยายามที่จะทำให้เรามึนงง ทำให้เรามึนเมา เพื่อให้เราไม่รับรู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นอยู่ ทั้งโลกนี้ล้วนถูกทำให้มึนงง ถูกทำให้มึนเมาไป จนผู้คนในโลกไม่มีการรับรู้ ไม่มีความรู้สึกว่าพวกเขากำลังถูกนำออกจากการรับสุขที่มีต่อพระเจ้าตรีกภาพ พระเจ้าตรีกภาพทรงมีเพื่อให้มนุษย์รับสุข แต่มนุษยชาติที่ตกต่ำไม่มีทัศนคติต่อเรื่องนี้ ไม่มีการรับรู้ถึงเรื่องนี้เลยแม้แต่น้อย ผู้คนฝ่ายโลกยุ่งอยู่กับการสมรสและการยกให้เป็นสามีภรรยากัน ยุ่งอยู่กับการซื้อขาย ยุ่งอยู่กับการเพาะปลูกและการก่อสร้าง พวกเขาไม่เคยคิดเลยว่าพระเจ้าทรงเป็นการรับสุขของพวกเขา เพราะทุกคนล้วนถูกทำให้มึนชา ถูกทำให้มึนเมาไปแล้ว ดังนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าจึงได้มาแตะต้องเรื่องนี้หลายครั้งในระหว่างที่พระองค์เดินทางไกลจากคาลิลายไปยังกรุงเยรูซาเล็ม ยกตัวอย่างเช่น ในบทที่ 14 พระองค์ทรงบอกเหล่าสาวกของพระองค์ว่า พวกเขาต้องเกลียดชังสิ่งที่เป็นของคนในชั่วอายุนี้ กระทั่งต้องเกลียดชังชีวิตฝ่ายจิตของตนด้วย เพราะพวกเขาควรจะเกลียดชังทุกสิ่งที่เบี่ยงเบนพวกเขาไปจากการรับสุขที่มีต่อพระคริสต์ ในบทที่ 17 องค์พระผู้เป็นเจ้ามาถึงประเด็นนี้อีกครั้ง ในขณะที่พระองค์ตรัสเกี่ยวกับคนในชั่วอายุที่มึนชา ซึ่งทำให้พลพ่ายของพระเจ้าออกห่างไปจากการรับสุขที่เขามีต่อมรดกอันศักดิ์สิทธิ์ ก่อนที่พระองค์จะมาแตะต้องเรื่องนี้อีกครั้งในบทที่ 18 พระองค์ก็ทรงเปิดเผยแก่เราถึงอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับการรับสุขของเรา นั่นก็คือการข่มเหงที่มาจากศัตรูของเรา เราต้องตระหนักว่าในฐานะพลพ่ายของพระเจ้าในยุคสมัยที่ถูกทำให้มึนชา และทำให้เรามึนชานั้น เราเป็นเหมือนกับหญิงม่าย ในแง่หนึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นสามีของเรานั้นไม่อยู่แล้ว ยิ่งไปกว่านั้นเรายังมีศัตรูผู้หนึ่งที่คอยข่มเหงเราตลอดเวลา องค์พระผู้เป็นเจ้ายังเปิดเผยต่อเหล่าสาวกของพระองค์อีกว่า ในขณะที่เราแสวงหาพระองค์นั้น เราต้องเกลียดชังทุกสิ่งและทุกเรื่องที่ขัดขวางเราจากการรับสุขที่เรามีต่อพระองค์ นอกจากนั้นในขณะที่เรารับสุขพระองค์อยู่นั้น เราก็จะประสบกับการข่มเหง การข่มเหงนี้มาจากศัตรูของเรา ซึ่งเป็นศัตรูของพระเจ้าที่ได้กลายมาเป็นศัตรูของเราด้วย เพราะเราเลือกอยู่ฝ่ายพระเจ้า คำอุปมาในลูกาบทที่ 18 ข้อ 1 ถึงข้อ 8 บ่งชี้ถึงการทนทุกข์ที่เราได้รับจากศัตรูของเราในช่วงเวลาที่องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่สถิตอยู่ทางภายนอก แต่อันที่จริงแล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้จากเราไปไหน พระองค์ทรงสถิตอยู่กับเรา แต่ในระหว่างที่พระองค์ไม่สถิตอยู่ทางภายนอกนั้น เราเป็นหญิงม่ายที่มีศัตรูคอยรบกวนอยู่ตลอดเวลา